ปรบมือ5 ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ปรบมือ10 ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม เยี่ยม ปรบให้ตัวเองหน่อยค่ะ พร้อมที่จะเรียนไหมคะ พร้อมนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนต่อจากเรื่องคำควบไม่คำควบแท้วันก่อนเราเรียนเรื่องคำควบมาคุณครูบอกแล้วว่าคำควบมันจะมีสองแบบใช่ไหมคะสองชนิดก็คือคำควบแท้แล้วก็คำควบไม่ วันก่อนเราเรียนคำควบแท้มาแล้วใช่หรือไม่คะวันนี้เราจะมาเรียนคำควบไม่แท้เดี๋ยวก่อนที่จะเรียนเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฟังเพลงก่อนนะคะ ฟังเพลงก่อนแล้วเดี๋ยวนักเรียนลองสังเกตดูว่าในเพลงนี้มีคำควบอะไรบ้างมีคำไหนบ้างนะคะ
พวกเรารู้ไหม
ปรบมือไปด้วย
คำควบไทยไม่แท้เอ่ยโอแม่ทำเชยคำควบของไทย
ปรบมือเสียงดังๆด้วยให้จังหวะด้วย
คำเหล่านี้มีออกเสียงเหมือนทอ แต่ทอรอคู่กันชัดไป แล้วจำไว้ใช้เสียงตัวทอชัดจริงลำไยชัดชัดจริงลำ
ดูไปด้วยนะคะ
แม่ญาติแจกใจเสริมสร้างคำไทยไม่ออกเสียงโท นี่แหละเนาะคำควบของไทย แล้วโยงไปคิดดูดีดี ชัดจริงลำไยชัดชัดจริงลำไย
หยุดก่อนเมื่อกี้เราฟังเพลงไปแล้วเพลงคำควบไม่ แท้ คำควบไม่แท้ คำว่าใสซอรอไอใส่ไม้โท ใสอ้าวน้อง คำว่าเสริมคำว่าเสริมมีไหมคะคำว่าเสริมเมื่อกี้ คำว่าเสริมเขียนยังไงคำว่าเสริม พร้อมกันสะกดกันหน่อยเสริม สอ รอ เออมอ เสริมเอามีคำว่าอะไรอีก อ้าวเมื่อกี้จะตอบอยู่คำว่าอะไรลูก
ห่วง
คำว่าอะไรนะ
ห่วง
คำว่าห่วงเหรอคำว่าห่วงเขียนยังไงคะ เขียนยังไงเอ่ย
หอห่วง
หอ วอหอวอเหรอคะ
วัว
หออัว งอ ห่วงไหมเอก
วัว
ห่วงเป็นคำควบไหมนักเรียนว่า เพื่อนบอกว่าไม่เป็นคำควบทำไมถึงไม่เป็นคำควบคะ คำนี้ทำไมเพื่อนบอกว่าไม่เป็นคำควบ ทำไมไม่เป็นคำควบคะ ใครตอบครูได้บ้างว่าทำไมไม่เป็นคำควบ ใครตอบครูได้บ้าง2 คะแนนเลย เอาทำไมไม่ควบ
เพราะไม่มีรอเรือตามหลัง
ปรบมือหน่อยค่ะ เอ้ยมันไม่มีอะไรคะไม่มีตัวอะไรคะ
รอเรือตาม ไม่เรือไม่มีตัว
มันมีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ
สอง
มันมีพยัญชนะต้นตัวเดียวถ้าเป็นคำควบต้องมีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ
สอง
สองตัวคำว่าห่วงมีพยัญชนะต้นเพียงตัว
เดียว
เดียวนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้เป็นไหมคะเป็นคำควบไหมคะ
ไม่
อ้าวไม่ควบนะคะคำนี้ไม่ใช่นะคะ แรกเอาดูคำนี้ก่อนคำแรกเลย
อินทรี
คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ออกเสียงใหม่สิคะชัดๆหน่อย อินทรีเหรอคะ อ่านว่าอะไรน้องเฟิร์น
อินทรี
อินทรีเก่งมากนะคะอ่านพร้อมกันค่ะอินทรี
อินทรี
อินทรีนี่เป็นชื่อของอะไรเอ่ย
น ก
นกใช่ไหมคะนกคล้ายๆกับเหยี่ยวนกที่ว่าตัวมันมีขนาดเป็นยังไงคะอินทรีนกอินทรีตัวมันจะเป็นข
มีขนตัวใหญ่มีที่ขนหัวขาวมีที่ขน
นาดใหญ่ใช่ค่ะน้องปอน ใช่ นะคะนกอินทรีนอกจากเป็นชื่อนกและยังเป็นชื่อของอะไรได้อีก
คนที่เรียน
เป็นชื่ออะไรเป็นสัตว์เป็นสัตว์
เกี่ยว
เป็นสัตว์เป็นสัตว์
เป็นหมา
เป็นสัตว์และบางคนก็ได้กินแล้วเป็นชื่อของปลา นะคะปลาอิน
อี
ทรี ใครเคยกินแล้วปลาอินทรีพอครูพูดแล้วบางคนนึกออกเลยในปลาอินทรี
ไม่
นะคะ
อยากกินเลย
เป็นชื่อของ นก แล้วก็เป็นชื่อของ
ลา
ปลานะคะนกอินทรีปลาอินทรีนะคะ ต่อไป เอา ต่อไปคำที่สองเอาเรามาดูคำนี้นะคะเห็นไหมเห็นไหมใครดูไม่เห็นบ้าง ใครดูไม่เห็นบ้าง
ผมดูเห็นปกติ
ครูเห็นเลยนะคะ เห็นชัดไหม
ยักษ์
เห็นชัดนะคะอ้าวทีนี้เรามาดูคำนี้อ้าวดูคำนี้ดูทีละคำครูไม่ต้องกดออกอ้าวคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าอะไรคะ ทรายใครหาดทรายที่นี่จะอยู่ที่ไหนอ่ะ
อะไร
ใครเคยได้ไปเที่ยวทะเลบ้าง
ผม
จะมีหาดทรายสวยใช่ไหมคะ
ไปทะเล
ไปเล่นก่อกองทรายกัน
แต่ไม่ยอมไปทะเลแต่ไม่ยอม แต่ต้นมันไปทะเลครับผม
ครับ
มัน ปิดล็อกเลยไปไล่วันแล้ว
ครับครับ ต่อไปค่ะ อะไรคะ สระน้ำก็คือเป็นแอ่งน้ำเล็กๆใช่ไหมคะบ้านใครมีสระน้ำบ้าง
ผมไปเที่ยวต่างว่า
มีสระน้ำ
ผมไม่เลยด้วย
ก็มีสระน้ำให้เล่นด้วยใช่ไหมลูกเก่งมาก
ผมไป เล่น
ต่อไปค่ะจะหมดแล้ว
ต้นไม้
คำว่าอะไรคะ ต้นไท
ที่สนามเด็กเล่น
ร ที่ไหนคะต้นไทรเนี่ย
ที่สนามเด็กเล่นบ้านผมมีด้วย
ที่บ้านใครมีไหมที่บ้านใครมีบ้างต้นไทร
บ้านผมไว้ใกล้กับบ้านไป
เอาปลูก ที่บ้านมีเหรอลูกต้นไทรอ่ะ ต้นไทรต้นมันจะมีขนาดเป็นยังไงคะ
ใหญ่
ขนาดใหญ่นะคะพุ่มของมันขนาดใหญ่แล้วก็ให้ร่มเงาด้วยเหมือนที่โรงเรียนของเราใช่ช่วงนี้จะมีลูกใช่ไหมคะลูกมันเยอะเลยแล้วก็นกก็จะมาอยู่เต็มต้นมากินกันเต็มต้นเลย
มันมีลูกมันด้วย มา มัน
สุดท้ายค่ะคำสุดท้าย
บิน
คำว่าอะไรคะ เอาอีกหนึ่งเที่ยว ยินเสียง กำลังฟังอยู่ว่าใครอ่านได้อ้าว ทำไมคะ
สุ
ขอคนกล้าหนึ่งคนมาอ่านให้เพื่อนคนเอาผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนดูที่เอาเก่งมากปรบมือให้ไอ้หน่อยค่ะ เยี่ยมไอ้อ่านแล้วให้เพื่อนอ่านตามให้ไอ้อ่านนะคะแล้วก็อ่านตามไอ้เข้าใจไหมลูกอ้าวนี่เลยค่ะอยู่ตรงนั้นเลยลูก
ที่ต้องเติม
อ้าว
อิน
เอาคำต่อไปเลย
ซ่อม
ให้ไอชี้ก่อนไอก็จะชี้คำไหนเรื่องของไอนะแล้วก็ไอก็จะอ่านแล้วเรียนอ่านตามไอลูก
ซ่อมเสริม
คำไหนก่อนก็ได้ไอเลือกเอาเลยลูก
พุทรา สร้อยคอ ก่อสร้าง ทรุดโทรม ความจริง โศกเศร้า ศีรษะ เศรษฐี หาดทราย สระน้ำ ต้นไทร รักชาติ
เก่งมากเยี่ยมปรบมือให้หน่อยเยี่ยมคนได้คนเก่งนะคะเอาผู้ชายหนึ่งคนส่งตัวแทนมาเอามาเลยค่ะน้องเตชินปรบมือเตชินหน่อยค่ะ เยี่ยม เอาคำไหนก่อนก็ได้นะเตชิน
อินทรีย์ ซ่อมเสริม พุทรา สร้อยคอ ก่อสร้าง ทรุดโทรม ความจริง โศกเศร้า ศีรษะ เศรษฐี หาดทราย สระน้ำ ต้นไทร รักชาติ
เยี่ยมตบมือให้เตชินค่ะ มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะคำควบไม่แท้ มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ มีสองตัวมีสองตัวเหมือนกันเลยกับคำควบแท้ใช่หรือไม่ แต่มันไม่แท้ทำไมมันไม่แท้อ่ะเอ้ยเนี่ยทำไมมันไม่แท้อ่ะ รู้ได้อย่างไรว่ามันไม่แท้ มันแตกต่างกันอย่างไรกับคำควบแท้ ใครตอบได้ควบแท้อ้าวเราควบแท้เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะไอ้พอคำเหล่านี้เป็นคำควบไม่แท้ทำไมถึงเป็นคำควบไม่แท้ อ้าวเรามาดูเลยนะคะอ้าวเรามาดูคำนี้เมื่อกี้คำว่า
ต้นไทร
จากคำที่คุณครูให้อ่านคำนี้คำว่าอะไรคะ ต้นไทรคำไหนที่เป็นคำควบคำว่าต้นหรือว่าคำว่าไทร คำว่าไทรสะกดคำว่าไทรสิคะเฉพาะคำว่าไทรอย่างเดียว พอรอไอใส่อ่านว่าไทรไหม
ไม่
ไม่แต่มันอ่านว่า ใส่มันอ่านออกเสียงเป็นตัวอะไรอ่ะ ทอกับรอนี่มันออกเสียงเป็นอะไรคะ ทอควบรอออกเสียงเป็นตัวซอ ซอโซ่หมดเลยมันไม่เหมือนกับคำควบแท้ใช่หรือไม่ถ้าคำควบแท้มันจะออกเสียงทั้งสองตัวควบทั้งสองตัวเลยออกเสียงพร้อมกันทั้งสองตัวแต่พอมาดูทอควบรอสิมันออกเสียงเป็นตัวซอ ซอโซ่มีคำว่าอะไรบ้างที่ออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ไหนดูซิไหนคะเสียงตัวรอเรือไหมคะไม่ออกเสียงเห็นไหมคะมันไม่แท้มันปลอมครูบอกแล้วว่าถ้าแท้จะออกเสียงพร้อมกันทั้งสองตัวนะคะอ้าวสอควบรอเรือแล้วตัวอะไรควบอีกหาเลยหาเลย อะไรคะ สอเสือเก่งมากสอเสือควบอะไร สอเสือควบรอเรือออกเสียงเป็นตัวอะไรคะ ออกเสียงเป็นสอเสือใช่ค่ะออกเสียงรอเรือไหมคะ ไม่ออกเสียงรอเรือปลอมอีกแล้วไม่แท้อีกแล้วเช่นคำว่าอะไรบ้าง คำว่าอะไรบ้างคะ คำว่าเสริมซ่องเสริมคำว่า สนามคำว่า สร้อยคอ คำว่าสร้างคำว่าก่อสร้างนะคะนั่นคือสอควบกับรอ เรือเอามีอะไรอีก มีอะไรควบอีก อะไรนะคะ ซอโซ่ควบกับรอเรือซอควบรอออกเสียงเป็นตัวอะไรคะออกเสียงตัวอะไรคะ ออกเสียงซอโซ่อย่างเดียวไปออกเสียงรอเรือไหม ออกเสียงรอเรือไหมไม่ออกเสียงรอเรือดูซิซอโซ่ควบรอเรือคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรคะ คำว่าใสนี่ซอรอไอใส่ไม่โท มีอีกไหมคำควบไม่แท้มีอีกไหม มีอะไรอีกคะ จอควบรอจอจานควบกับรอ เรือจอจานควบรอเรือออกเสียงตัวอะไร ออกเสียงตัวอะไร ออกเสียงตัวอะไรคะ ออกเสียงตัวอะไรคะ ออกเสียงไม่แท้จอจานควบรอเรือคำว่าอะไรคะ คำว่าจริงนะคะคำว่าจริงสะกดคำว่าจริงสิ นั่นแหละเห็นไหมเราไปออกเสียงตัวเดียวนะคะออกเสียงตัวเดียวบ้างออกเสียงเป็นอย่างอื่นเป็นตัวอื่นบ้างก็เลยกลายเป็นคำควบไม่ แท้มีอะไรควบมั่งนะเอาดูที่สอควบอะไร สอควบรอออกเสียงเป็น สอโซ่สอฤาษีเอ้ยสออะไรนะสอสลาควบ รอเรือออกเสียงเป็นตัว สอเสืออ้าวสอเสือมาควบรอเรือออกเสียงตัวสออย่างเดียว สอโซ่ควบรอ เรือออกเสียงตัวอะไรอย่างเดียวคะ แล้วก็จอจานควบกับรอเรือออกเสียงเฉพาะตัว จอจานอย่างเดียวนี่คือคำควบไม่แท้ใครเข้าใจแล้วยกมือ ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะเอารับใบงานจากคุณครู รับใบงานก่อน ยังไม่ทำอะไรให้ดูก่อนนะคะ ไม่ทำอะไรก่อนนะคะยังไม่ทำอะไรให้ดูพลางๆก่อนเดี๋ยวครูจะบอก เตรียมดินสอเตรียมยางลบเตรียมสีเตรียมอุปกรณ์การเรียนขึ้นมานะคะเตรียมไว้ด้วย ดูว่าคุณครูเขียนว่าอะไร คุณครูเขียนว่าอะไรคะ